สวัสดีครับสัมมปิเกษตรทำเงินมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับหนุ่มคำพี่ก็จะได้พามาเบิ่ง แปลงเตรียมปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะครับของทีมงานคนทำมันเพิ่นนะครับ ของไอ้ชายนะครับไอ้ซ้ำเหมาคนพเนจรนะครับ พิกัดนี้ก็จะอยู่อำเภอเสิงสางนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ มื้อนี้หนุ่มคำพี่ก็ได้ผ่านมีโอกาสผ่านแต่ก็แวะเล่นน้ำอ้ายเพิ่นนะครับ ก็ ได้ได้เห็นแปลงสวยๆนะครับ ของเพิ่นนะครับโอ้ยพี่น้อง สิบไร่นะครับหม่องนี้เป็น ระบบน้ำหยดครับผม ปลูกมันเทศญี่ปุ่นเพิ่นว่า เป็นมันส้มโอกินาวานะครับพี่น้องส้มโอกินาวาเนาะครับเนาะ พื้นที่สิบไร่ครับตอนนี้เพิ่นก็เดินระบบน้ำไปแล้วห้าไร่เนาะครับเนาะ คุณครับทีมงานเพิ่นก็ได้ จะเดินทางกลับแล้วครับเพิ่นแล้วห้าไร่เนาะ ทีมงานเพิ่น ก็นั่นครับเสียเพิ่นปีซ้ำเมา ก็สวยงามครับผมแปลงนี้ เป็นแปลงใหญ่ครับผม ล็อกนี้ก็สิบไร่เนาะครับเนาะเพิ่นจะปลูกทีละสิบไร่ครับ น่าจะ สิบห้ามือปลูกนะครับตามที่เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับบ่ทันเดินระบบน้ำนะครับเพิ่นจะเอาสายน้ำหยดใหม่ มาใส่เนาะครับเนาะ แปลงนี้ทั้งหมดนะครับจะประมาณหนึ่งร้อยไร่นะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมพายางกลับไปเบิ่งข้างในเนาะครับเนาะ เพิ่นจะปลูกเป็น เพิ่นก็จะได้ปลูกเป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะครับเนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นเฮ็ดเป็นระบบน้ำสายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยด ยี่สิบเซนนะครับเนาะพี่น้องยี่สิบเซนติเมตรความห่าง ของต้น ของต้นมันนะครับ จะปลูกอยู่ประมาณยี่สิบเซน ก็จะใส่ยอดพันธุ์อยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน นะครับเนาะพี่น้องต่อไร่นะครับ กะความห่างของร่องก็อยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ กะจะใส่ยอดพันธุ์ หลายอยู่ครับพี่น้องแตกต่างจากไร่สามพ่อนะครับไร่สามพ่อจะใส่เป็น สายน้ำหยดสามสิบเซนนะครับเนาะ แต่ ไอ้สะเมา คนทำมันเพิ่นใส่อยู่ สายน้ำหยด ห่างยี่สิบเซนนะครับ ก็แตกต่างกันหม่องนี้นะครับก็ แล้วแต่มุมมองนะครับของแต่ละสวนนะครับที่จะเลือกใส่นะครับเพิ่นว่า สายยี่สิบเส้นนี้นะครับ มันได้เนื้อนะครับ ได้เนื้อถึงจะใส่ ยอดพันธุ์หลายนะครับแต่ว่าผลผลิตออกมาก็หลายเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ กะเพิ่น <coughs> เพิ่นเคยปลูกมาแนวนี้นะครับผมส่วนไร่สามพ่อ ของหนุ่มคัมภีร์ก็จะได้ปลูกมาแบบนึงอีกนะครับเนาะ ก็ใส่เป็นสายสามสิบกับนี่ครับระบบน้ำเพิ่น สวยงามครับพี่น้องสวยงาม เป็นแปลงใหญ่ครับผมแปลงนี้ เพิ่นก็จะได้แบ่งเป็นล็อกเนาะครับเนาะ เป็นเป็นล็อกล็อกของน้ำนะครับเพราะว่า น้ำหยดนี่นะครับจะ เพิ่นจะใส่ความยาวของสายบ่เกิน ห้าสิบ ห้าสิบเมตรนะครับพี่น้องน้ำมันจะได้อัด อัดเข้าสายได้เต็มที่นะครับเนาะจะได้ไหลไหล สะดวกครับไหลเต็มสายเต็มที่นะครับเนาะ <coughs> เพิ่นก็เลยแบ่งไว้เป็นล็อกๆเนาะครับ ภาพอาจจะเบลอๆนะครับพี่น้องแสงบ่ได้เนาะครับเนาะมื้อนี้ แสงบ่ดีปานใดครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งยอดพันธุ์เพิ่นนะครับเพิ่นได้เตรียมไว้แล้ว มื้ออื่นเนาะครับเนาะเพิ่นจะได้ปลูกนะครับสอบถาม อ้ายชายเพิ่นแล้ว <coughs> มื้ออื่นเพิ่นจะได้ปลูกก่อนหาไร่เนาะครับเนาะเพิ่นว่าที่เดินระบบน้ำแล้วเนาะครับ หาไร่กะ ใส่ยอดอยู่ประมาณนะครับ สามหมื่น ปลายๆนะครับถึงสี่หมื่นนะครับเพิ่นที่เพิ่น เว้าไว้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าใส่ยอดพันธุ์ หลายครับผมเพราะว่าสายยี่สิบนี่ ใส่ยอดพันธุ์หลายอีหลีนะครับแน่นเอียดเลยนะครับ นี่ครับยอดพันธุ์เพิ่นก็ได้มาวางไว้แล้ว ก็สวยงามกับเป็นส้มโอกินาวะนะครับเนาะ เป็นส้มแครอท สวยงามครับผมเป็นสายเก่าครับตัวนี้ กะสิมีข้อต่อหลายแน่ <laughs> เพิ่นเจ้าของเพิ่นมาละสวัสดีครับไอ้สะเมา
อ่าสวัสดีครับบ่าวคำพี่
<laughs> คือเก่าเนาะคือเก่า
อ่าครับครับ ไดนอสบายดี
สบายดีครับสบายดี
บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ
มาเล่นมาเล่น
ครับพอดีมื้อนี้ก็ กำลังเตรียมพื้นที่ในการปลูกครับ
<laughs> ครับ อันนี้จักไรกว่า
ก็สิบไร่ครับ
สิบไร่เนาะ
พื้นนี่ครับ
แบ่งแบ่งปลูกมืออื่นเนาะนี่เนาะ
แม่นครับก็กำลังไล่สายค่อย สายเก่าครับ นี่เป็นสายเก่าอาจจะขอต่ออาจจะหลายแน่
ครับผม <laughs>
สิ้นเปลืองขอต่อและแรงงาน
ครับผม
นี่ครับจอดหยอดพัน
ยอดก็ไม่เนาะ
หยอดใหม่
ก็
อันนี้มันสมนะครับ
มันส้มเนาะส้มโอกินาวะ
หยอด อวบอวบ อวบจังนิดนึง
ครับ
ไงอวบอวบ
งาม
ครับ หยอดพันธุ์ดีกะ
มีใช่ไปกว่าครึ่ง
แมนครับ หัวจะ
<laughs> แต่ว่าผิดผิดแผนนิดนึงหน่อยเนาะ
แมนครับ <laughs> ครับ
<laughs>
ก็ว่าแล้วมันบ่เป็นไปตามคาดหวังทุกอย่างดอก
คิดว่าฝนสิมา
แมน
<laughs>
ห่างล้อข้างโคกเลยครับ
ก็เลยหยอดมันตากแดดแน่นิดนึงครับพี่น้องแต่บ่เป็นหยังเนาะ
แมนบ่เป็นหยังหรอกครับ
แค่สองสามมื้อครับผม หยอดมันก็อย่าให้เกินอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องก็จะ
แมน ก็คือว่าความความยังยังสดยังดีอยู่
ครับผม
ใบยังดีอยู่
โอ้ แดดดีเนาะแดดจนค่ำ ครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะพี่น้องมื้อนี้ หนุ่มคัมภีร์ ก็ได้พาพี่น้องเฮามาเบิ่ง แปลงเตรียมเตรียมปลูกมันเทศญี่ปุ่นเนาะครับสวยๆนะครับ เป็นแปลงใหญ่ ระดับต้นๆ ของนครราชสีมาเนาะก็ว่าได้เนาะ
ก็จักนะครับประมาณนั้นแหละ <laughs> สุดแท้
<laughs> จักจักแม่นบ่แม่น <laughs> ครับผม สุดแต่แต่สิเว้าพุ่นนะ <laughs> กะใหญ่ครับใหญ่แปลงนี่ใหญ่อีหลี แต่ปีนี้ก็เจอพิษเศรษฐกิจเนาะอ้ายเนาะโควิดเนาะครับเนาะ
ครับ เมื่อกี้โควิดเกือบเอาชีวิตบ่รอดครับเมื่อกี้เนี่ย
ครับก็เลย ก็เลย ลดปริมาณลงไปหลายเติบอยู่ครับ <laughs> พืชแบบใหม่ก็ขึ้นมาเสริมแน่อยู่
ครับ
<laughs> ก็สู้กันไปเนาะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็ขี่ค่ายกันไปเองครับผม <laughs> มื้อนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับก็ขอฝากช่องสัมมะปิเกษตรทำเงินนำเด้อครับเด้อแล้วก็ ใครสนใจเนาะครับเนาะ ยอดพันเนาะจักเพิ่นสิรับทีมงานหรือบ่แต่ว่าไผอยากสั่ง
ก็
ก็สั่งได้เนาะ
อ่าติดต่อบ่าวคำพีได้เลยครับ
ครับติดต่อบ่าวกับพี่ได้เลยเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นยกให้เลยครับมื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะครับเนาะก็ขอบคุณในสมเมาครับที่ให้ทายถ้ำครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับขอบสวัสดีครับผม